สวัสดีค่ะ วันนี้เราล่องใต้อีกแล้วจ้าเฮตาจะแกงไตปลา กำลังต้มไตปลา ต้มไตปลานะ ใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้ลงไป ยายตาจะใช้ไตปลาทู แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ตัดเค็ม ไม่ต้องเยอะ แล้วประมาณ ช้อน ทัพพีหรืออะไรเงี้ย แค่นี้แหละ แล้วก็ต้ม ให้มันเดือดเดือด แล้วเราก็ค่อยมากรอง วันนี้จะใส่ หน่อไม้ ฟักทอง ถั่ว แล้วก็ มะเขือ ถั่วฝักยาว แล้วก็มะเขือ แต่ว่าอยากกินมาก อ่า เราก็จัดให้ เดี๋ยวยายตาแกะปลาแป๊บหนึ่ง ยายตาใส่ไตปลา ใส่เนื้อปลาไปแล้ว พริกแกงเดือดแล้ว ใส่พริกแกงไปแล้ว เราจะใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูด ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่แต่นี่มันเป็นความชอบส่วนตัวนะ คือเราชอบใส่สมุนไพรเยอะๆ แล้วมันจะไม่มีกลิ่นคาว ตาแกงขายเมื่อก่อนอะ หม้อเท่าไหนก็หมด ขอจะสั่งเลย ถ้าบอกแกงไตปลาจะสั่งไว้เลย ว่าเราสามถุงสี่ถุง เพราะว่าไม่ค่อยได้แกงบ่อย แล้วก็จะใส่ <coughs> ฟักทอง บางทีตาแกงอ่ะ จะไม่จะไม่ใส่ผักเลย เพราะไม่ชอบ จะซอยตะไคร้เป็นครึ่งครึ่งกิโลใส่ ใส่ฟักทองหน่อไม้หรือมันแค่นั้น อย่างอื่นไม่ค่อยชอบ แต่เดี๋ยวนี้ตาอ้อเขาจะกินใส่มะเขือใส่อะไร อ่ะแล้วก็ทำให้เขา ไปซื้อมาให้ ซื้อตลาดหั่นมาให้เรียบร้อยโลยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าหรือยี่สิบไม่แน่ใจวันนี้ แต่วันผัดฟักทองอ่ะ ยี่สิบ ก็ใส่ไป แกงแล้วบอกขายก็ขายได้ แต่ไม่เอาขี้เกียจตักตาหูไม่เห็น ไม่บอกขาย ใส่ไป เดี๋ยวก็รอมันเดือด รอมันเดือดก่อน แล้วเราก็ค่อย เติมมะเขือ ใส่มะเขือเนี่ยต้องน้ำเดือดๆนะพี่น้อง ถ้าน้ำไม่เดือดเนี่ย ยายตาใส่ปลาไอ้นี่ย่าง ปลาสบะย่างได้มาจากห้าง ไม่ไม่ได้ แต่ว่าไม่ซื้อปลาทูมาให้ ถ้าใส่ปลาทู บี้ไปน้ำมันก็จะยิ่งข้น ไม่ซื้อมาซื้อมาแค่ไหนก็ใส่แค่นั้น ปลาแต่ปลาสบะยายตาซื้อมาเองวันนั้นไป ห้างมา เดี๋ยวหั่นมะเขือก่อน หั่นมะเขือสักหน่อย มะเขือต้องน้ำเดือดๆนะ ถ้าไม่งั้นมันจะดำ เดี๋ยวเราใส่ผักแป๊บนึงให้มันเดือดก่อน เดือดแล้วแต่มองไม่เห็น เดี๋ยวยายตาจะใส่ถั่วฝักยาว ฟักทองสุกแล้ว แล้วใส่ถั่วฝักยาว แล้วเดี๋ยวก็จะใส่มะเขือ เดี๋ยวจะถ่ายใกล้ๆให้ดูก่อน ใส่มะเขือ ใส่มะเขือลงไปนี่ค่ะ เราก็กดให้มันจมแล้วเราปิดฝาก่อนให้มันเดือดมะเขือจะได้ไม่ดำ อังกินไหมคะ
สรุปนี่คือแกงไตปลา
ใช่ เดี๋ยวสุก นี่จ้า เสร็จแล้วจ้า แกงไตปลาแซบๆเลยเนี่ยฟักทองเหลืองๆมาจ้า ถือนมจีนมาเลยค่ะ ถือนมจีนมาตักกินเลยค่ะ นี่ น่ากินไหมคะพี่น้อง อร่อยอร่อยค่ะ แซ่บว้าว